ในส่วนต่อมาฮะเราจะมาดูในส่วนของ การตั้งค่ารายละเอียดของแหล่งกำเนิดแสงนะฮะ จากเขาก่อนนะฮะเราก็ เรียนรู้เรื่องของแสงไปแล้วนะฮะเรื่องการสร้างเรื่องรูปแบบนะฮะอันนี้เราก็สามารถที่จะ มาลอง ตั้งค่านะฮะเพื่อให้ ตอบสนองต่อบรรยากาศในตัวพื้นที่นะฮะ ซึ่งเราสามารถที่จะ ปรับแสงได้จากตัวของData Light นะฮะที่เคยกล่าวไปนะฮะแล้วเราก็สามารถที่จะ มาเลือกลักษณะของตัวแหล่งกำเนิดแสงได้4อย่างนะฮะได้แก่ตัว Point ตัว Sun ตัว Spotlight ตัว Area นะฮะ ซึ่งตัว Point นะฮะก็ที่จะสามารถกำหนดเรื่องของ Color เรื่องของลักษณะของแสงได้นะสีของแสง เราก็สามารถจะปรับได้สีต่างๆนะ สีขาวก่อนนะ แล้วก็ power เนี่ย power ก็คือในส่วนของความเข้มของแสงนะฮะยิ่งมีเยอะก็ยิ่งจะสว่างนะฮะ เราลองปรับสัก50ก็จะมีความมืดลงมานะฮะ ต่อไป radius นะก็จะเกี่ยวกับเรื่องของลักษณะของ การกระจายแสงนะฮะ แล้วก็สามารถที่จะ ปรับรัศมีการกระจายแสงได้นะฮะนี่ โอเค ในการตั้งค่าเบื้องต้นก็จะมีประมาณนี้นะฮะ ในส่วนต่อมาเนี่ยเราก็จะมาลอง เลียนแบบแสงที่เรา เห็นในชีวิตประจำวันนะฮะโอเคเริ่มจากอันแรกนะฮะก็คือแสงจากดวงอาทิตย์นะฮะ แสงจากดวงอาทิตย์นี่ ในตอนที่เราปรับเป็นดวงอาทิตย์นี้ นะฮะอันนี้จะดูว่ามันค่อนข้างที่จะสว่างเกินไปนะฮะเราสามารถที่จะ ปรับ strength นะฮะให้เป็นค่าได้นะฮะ ลดมันมาหน่อยนะ จากนั้นพระอาทิตย์เนี่ยก็จะมีในส่วนของ แสงค่อนข้าง หลากสีนะฮะซึ่งนี้เราจะใช้ในส่วนของตัวสีส้มนะฮะ ก็จะได้ให้บรรยากาศของ แสงของพระอาทิตย์นะฮะประมาณนี้ โอเค ในส่วนของแสงถัดไปนะฮะเราจะมาลองใน การปรับแต่งตัวแสงสปอตไลท์นะฮะ เราก็มาเลือกที่ตัวสปอตไลท์ปุ๊บนะ ซึ่งตัวสปอตไลท์เนี่ยเราก็สามารถที่จะปรับตัวแกนมันได้นะฮะจากตรงนี้นะฮะ แล้วก็ปรับทิศทางของมันแกนมันนะฮะปุ๊บให้ลงมาที่วัตถุ ปุ๊บ นะ อันนี้มันความสว่างเขา5 วัตต์นี้อาจจะน้อยไปสำหรับตัวสปอตไลท์นะฮะเราก็มาเพิ่ม เป็นสัก200นะฮะปุ๊บนะ จากนั้นลองปรับ รัศมีนิดนึง อันนี้เขาก็สามารถที่จะ ปรับทรงกระบอกเขาได้นะฮะแต่เราลองค่อยๆปรับ นะฮะ ปึ๊บ เลือก องศาได้นะ ปึ๊บ ในส่วนของสปอตไลท์ก็สามารถที่จะปรับได้ ค่อนข้างเยอะนะฮะโอเค ในส่วนต่อไปนะเราลองมาในส่วนของตัว point light อีกทีหนึ่งนะฮะซึ่งอันนี้เราจะลอง ทำแสงบรรยากาศอีกรูปแบบหนึ่งนะฮะ ซึ่งเดี๋ยวลองปรับ เรื่องสีนะฮะสีเราลองใช้ฟ้าอ่อนดู ปุ๊บนะ power เรามาปรับที่500นะ แล้วก็เดี๋ยวลองกระจายแสงนิดนึงนะ นี่ก็จะให้แสงบรรยากาศ นะฮะ ส่วนสุดท้ายนะฮะเรามาลองในส่วนของ area กัน area ก็จะให้แสงใน รูปแบบพื้นที่นะฮะซึ่งค่อนข้างที่จะ สว่างนะฮะเราก็ลองปรับเป็นสีขาว ปุ๊บpower เขาจะเยอะไปหน่อยเราก็ปรับลงมาหน่อยปุ๊บ สัก55นะฮะปุ๊บนะ นี่เราก็สามารถที่จะปรับตัวไซส์ของแหล่งกำเนิดแสงได้ฮะก็คือตัว พื้นที่นะฮะเราจะเห็นได้ว่าตัวของเขาเนี่ย จะเพิ่มพื้นที่ในการกระจายแสงมากขึ้นนะ ใน การตั้งค่า เรื่องของแสงเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะหลากหลายนะก็สามารถที่จะ ลองดูตัวอย่าง เรื่องของบรรยากาศนะฮะแล้วก็ลองปรับแสงตามสีตามความเข้มนะฮะให้ตามความเหมาะสม ก็จะทำให้ชิ้นงานของเราเนี่ยดู สวยมากยิ่งขึ้นนะฮะเพราะการใช้แสงเนี่ยก็จะช่วยให้ ชิ้นงานของเราเนี่ยสมบูรณ์ขึ้นไปอีกนะฮะ ในส่วนสุดท้ายนะฮะ เราจะสามารถที่จะใช้แสง ทุกอย่างร่วมกันได้นะฮะเพื่อทำให้ตัวชิ้นงานของเราเนี่ย ดูสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะฮะ เดี๋ยวเรามาลองทำกัน ตอนนี้เรามีแหล่งกำเนิดแสงอยู่3อันนะฮะ ทีนี้เราก็สามารถที่จะ เลือกตัว ในส่วนของ Area Light นะเพื่อให้แสงสว่างจากตัวข้างหน้านะฮะ หนึ่ง อันที่2ลองมาใช้ส่วนของ พระอาทิตย์นะเพื่อให้แสง ธรรมชาตินิดหนึ่ง ต่อไปเราลอง ใช้แสงตัวนี้มาจากข้างหลังนะเพื่อจะ ให้แสงที่ มีความลึกมีมิติมากขึ้นนะ โดยประมาณนี้นะฮะ ซึ่งเราสามารถที่จะจัดวางแหล่งกำเนิดแสงเนี่ย จากแสงประเภทต่างๆนะฮะได้ โดยอาจจะมีในส่วนของ key light นะคือ การใช้แหล่งกำเนิดแสงหลักนะฮะที่มีความเข้ม หรือสีที่เหมาะสมนะฮะก็อันนี้ก็จะใช้ในส่วนของตัว sun นะฮะ ตัวนี้ก็จะช่วยให้ key light เนี่ยค่อนข้างสมบูรณ์ แล้วก็ตัว ต่อมานะก็จะใช้ตัว fill light นะฮะที่เสริม ความเข้ม ให้กับตัวพื้นที่ นะ ก็จะใช้ในส่วนของตัว Area Light นะฮะอันนี้ก็จะเสริม แสงเข้าไปในส่วนที่อาจจะยัง ไม่เพียงพอนะฮะส่วนสุดท้ายเนี่ยก็อาจจะใช้ตัวของตัว Backlight นะฮะที่สร้างเงาจากพื้นหลังนะทำให้ตัวของชิ้นงานเราดูมีมิติมากขึ้นนะฮะอันนี้ก็จะใช้ตัว sunlight ครั้งหนึ่งนะฮะนี่ ก็จะทำให้ชิ้นงานเราสมบูรณ์ ขึ้นอีกนะฮะ ซึ่งเราก็สามารถที่จะประยุกต์ใช้ในส่วนของประเภทของแสงเนี่ยได้ หลากหลายนะฮะนี่ก็สามารถลองไป ทดสอบกัน นะฮะในส่วนของการ ตั้งค่าแสงก็จะมีประมาณนี้ครับ